นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามกับคุณแม่เบิ่งครับ
จ้า
อันนี้ออกก่อน
อันบางนึง
ลูกมาบ่ทันเมื่อกี้นี่บางหนึ่งจักมีเหตุการณ์อีหยังแน่นไหม
ปูมาเขา
ปูมาเขา
แห่มาแต่บ้านขอนแก่น
โอ้เพิ่นมาจากขอนแก่น
แม่นมาเขากินน้ำแดงกินน้ำมันนั่น
โอ้นางรถแม่บัว
เอานั่งอยู่หั่นล่ะอีแม่เจ้าสิได้ออกคลิป
บัดนี้เพิ่นก็ได้เลข ได้เลขตัวใดล่ะเลขสามตัวหกเก้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หกเก้าหนึ่งบ่ครับ
กับเจ็ดหาอยู่ใต้ บ่อว่าซั่น
ครับ
อีหยังก็แม่ได้หยังก็
เจ็ดหาอยู่ไตบ่อ
หก
หก เก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
กับเจ็ดหาอยู่ใต้บ่อว่าซั่น
ก้นบ่
ก้นบ่อ
อ๋ออยู่ก้นบ่อครับ
ก้นบ่อ
อยู่ก้นบ่อแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เท่านี้เนาะ
โอ้ย
แม่น
เจ็ดหาเห็นอยู่ก้นบ่อแม่นบ่
ครับ
จ้ะ
แม่
ว่าเรียกล่าง
จ้ะ
บ่อน้ำศักดิ์
หกเก้าหนึ่งนี่เพิ่นได้อยู่ไสครับ
เพิ่นก็ได้อยู่หั่นอยากเพิ่นเว้าออกมา
ได้อยู่น้ำกัน
โอ้เพิ่น
แต่ว่าออกปาก
หกเก้าหนึ่ง
ว่าว่าเลขสามตัวนี่หกเก้าหนึ่งว่าซั่นบัดนี้
อ๋อ ครับ
อืม
โดนเติบเพิ่นมากินน้ำแล้วเพิ่นว่า เจ็ดหาอยู่ใต้บ่อว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นว่า
อ๋อ เพิ่นเพิ่นลงโดนบ่ครับ
บึดเดียวนึงนี่มากับบึดเดียวมาบ่พอหานาทีเพิ่นก็เข้ารถ
บึดเดียวบ่ เพิ่นมากันหลายคนแม่นบ่ครับ
มาหลายคนอยู่เอ้ามาแต่ขอนแก่นบ่แม่นหน่อยบ่มันหมู่บ้านอื่นบ่หลาย
อันมาแต่ขอนแก่นบ่หลาย
ขอนแก่นบ่แม่นสองคนหนึ่งบ่
สองเฒ่า
อืม
อืมสอง
ผัว
ค่ะ
อืมสอง
ย่ายตา
กับเมีย
เท่า
ยาย
อืม
แต่คนลงนั่นเป็นคล้ายๆร่างทรงบ่แม่
เอาว่าสิซื้อขนมอยู่ไปแล้วแม่บัว
เพิ่นวางซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นเป็นแม่ส่งว่าซั่น
เอิ้นของหวานให้แน่ลืมเมื่อกี้
อ๋อเป็นแม่ทรงอ๋อครับผมเป็นแม่ทรงเนาะ
โอ้ยดายายดาวยายดาวมาขายขนมให้แน่
โอ้ยจัง
นายให้ถามแม่อีกเนี่ยคือจังแม่ว่าเห็นคนเพิ่นมาล่ำแม่นบ่
ที่มาล่ามที่โบสถ์นะ
โอ้ปู่ผาแดงเพิ่นมาร่ำอยู่หั่น
ค่ะ
แต่มื้อใดเหรอ
อ๋อล่ำ โอ้เอาสารนี่เอิ้นผู้ผู้ผาแดงบ่ครับนี่ แม่นบ่แม่
บ่ดิ
บ่แมน
บ่แม่นพุ่นเพิ่นร่ำอยู่ทางในแม่ห่มม่วงปู่ผาแดงเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นมา
บ่แมน หมายความว่าปูผาแดงเพิ่นมาล่ำเพิ่นมา
โอ
เพิ่นสิมาร่ำอ้ยู่เรื่อยนะ
ล่ำมื้อนั้น
อ๋อครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นมาร่ำเพิ่นก็บอกเลขบัดนี้
ครับครับ
เพิ่นมาล่ำเอาเลขกันละเพิ่นก็ถือซุงวด
ไปไป
ก็บ่อยากเว้าดิอันนี้
ครับ
ย่านพ่อใหญ่ให้
บอกให้ฟังแหน่บ่หายดอก
อัน
มีแม่เสือแดง
แขนหันขั้นนี่แขนนี่นี่นะ
บ่คือคอยเสียวไป
ครับ
ครับ
ไว้ ถวายปู่บ่ได้บ่
ขั้น
เออได้
ขั้นเจิดเก่าจ้ะ
ของแม่นี่บ่ครับ แขนแม่นี่บ่ครับ
ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จ้ะก็ได้บอกน้องเบิ่ง
อ๋อ ครับ
มันก็เห็นเลขแปดหาอยู่
อืม
เบิ่งเอารถเด้อ
นี่เนาะ
ครับ
เห็นแปดหา
วันนี้กับอันผู้ชายผู้หนึ่งคนบ้านตะไห้
เออ
มาเบิ่งแขนแม่ดูนี่นี่นี่มีเลขก็สั่น
ตัวคน
แดงจึงครึงอยู่
อันนี้ก็แซ่บแต่เคยกิน
ครับ
ครับ
ของเพิ่น
บึดเดียวมันก็หนีดิ
เพิ่นเฮ็ดขนมแซ่บ
อืมเดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นอีกแม่นบ่แม่
ขึ้นบนแขนของแม่
บ่เห็น
สิบบาท
ครับ
บ่เห็นอยู่วางนี่นะ
แต่ว่า แต่ว่ามื้อนั้นเห็นเป็นแปดหาแม่นบ่แม่
แมนแปดขึ้นก่อน
แปด
อืม
อันนี้อันนี้หา
หาแดงจึ่งคึ่ง
ยายดาวบ่มี
ก็ยังยัง
นั่น
เห็น
อยู่เนี่ย
ถงให้ใส่ให้เพิ่นบ่
นี่เด็กคล้ายๆได้นั่น ยังเป็นแปดหาอยู่เลยครับท่านผู้ชมนี่เห็นบ่
จากแปดว่าเห็นแต่ว่าเห็นทางนี้สิเห็นแต่หาเนี่ย
มีมีตัวเลขอยู่ในแขนพร้อมบ่
เออแม่นอยู่เลขหานี่ชัดเจนครับเบิ่งที่ล่ะ
นี่
เบิ่งที่ล่ะครับท่านผู้ชมตัวเลขยังเห็นชัดเจนของแม่อยู่
มองมองเก้าน่ะเนี่ยมองมันขั้นน่ะเนี่ย
นี่เห็นบ่ครับท่านผู้
ยายดาวบ่ได้เอาถง
เฮ้ยนี่บ่เลข
ชมเห็นบ่
มาบ่
แปดนะ
แมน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 อยู่แม่แมนอยู่
จ้ะ อันอันบ่ซัดแต่ว่าซัดแต่เลขห้าแม่นบ่
แมนอยู่ครับแมนอยู่
เลขห้ายังเห็นอยู่เนาะครับเนาะ
ห้าแปดครับห้าแปด
ให้เพิ่นนะ
ห้าแปดครับแมนอยู่
ขั้นอยู่นี่นะมื้อนั้นเก่ามันสิเป็นเส้นเลือด
เอาจ้างอันจ้า
ซ้ำขาถูกพุ่นน่ะ
เพิ่นเอาสามอัน
แต่ว่ามือนั้นเป็นสีแดงแม่นบ่ครับ
โอ้เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ
สีแดงแดงเลือดเลย
แดงจึงครึ่งเลยไหม
โอ้แสดงว่าแม่เกาหลายมันก็เลยเป็นอันนี้เนาะแต่ว่ากันเนี่ยเห็นเป็นแปด
แม่ขออนุญาตแม่
จ้ะบ่มีหยังมีแต่โทรศัพท์อยู่นี่
ห้าเห็นห้าแปดอยู่ได้ครับท่านผู้ชมเนาะ
แขนก็เป็นแปดห้าอีกบ่
เนี่ย
แม่นครับยังเห็นเป็นห้าแปดห้าแปดไหม
นี่เด้แม่ไหมเดี๋ยวมาเบิ่งดูเจ้ามาเบิ่งดู
เห็นเป็นห้าแปดไหม
จะว่ามันยังเลขห้าอยู่วันนี้แต่ว่าเลขแปดข้อย
อุ้ย
โอ้ย
ผมแนม
บ่เห็น
ตัวเลข
ไกลๆยังเห็นเป็นเลขห้าอยู่
เพิ่งรู้ใส่แว่นกันเด้อขยายกัน
ตัวเลขอยู่แขนมันบ่นี่
แม่นครับแม่นื
อ ม
แต่ว่าอาจสีจะบ่แดงขึ้นมานั่นเนาะ
บ่แดง
บ่แดงบ่แดงอันนี้
โอ้นะคะ
อันนั้นมันสีแดงเป็นเลือดอีหลี
เมื่อนั้นมันแดงจึงคืงได้ไหมบ่แม่
แมน
อืม
ช่วงเพิ่นล่ำถวายนั่นบ่ครับ
มื้อนี้บ่แดงคักมันบ่
แมนเพิ่นพ่วงพลังแอลำแอนอยู่น่ะเพิ่นบอกเลขดิ
โทษเด้อแม่เด้อโทษเด้อแม่หนูขอ
ของปู่
จ้ะ
อนุญาต
ผาแดงเนาะ
จ้ะ
อันอันนี้บ่
ครับเนาะ
อันนี้ไหมเนี่ยเรียกหา
อันนี้บ่ค่ะ
แมนแมนแมน
เลขหาเนาะอันนี้เนาะ
นี่ นี่นี่
โอ้
นี่
โอ้เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว
นั่นมาเบิ่งทางนี้สิเห็นคักนี่
เห็นเห็นเห็นอยู่นี่ก็เห็นแล้ว
ครับเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่าท่านผู้ชมคุณแม่บอก
เพิ่นพ่วงกำลังแอลังแอนอยู่เพิ่นบอกเลขบัดนี้
โอ
ครับ
เพิ่นค่อย
้ค่ะ
เศร้าจังค่อยบอกเลข
อืม
อันนี้ขึ้นก่อน
ค่ะ
บอกเลขเพิ่นก็
ยายหมานพุ่น
เฮ็ด
บ่ข่อยสิไปโน่นสว่าง
วิ่งแปดทับห้าเอาสั่นเพิ่นว่านะ
โอ้เออบ่ โดนหรอก สิหน่อย
อ๋อเพิ่นบอกบ่แม่
นี่อยู่
เพิ่นเขียน
บ่ได้
ไปไปสันไปเขาสั่งโน่นสว่างไปเพิ่นกำลังอันแห่อีหยังล่ะ
เพิ่นเขียนใส่สมุดไว้เลยแต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่า วิ่งแปดทับห้า
เขามีอันวง
ครับโดยเพิ่นบ่ได้เห็นแขนแม่แม่นบ่
บ่บ่บ่อันนี้เห็นแต่น้องกับอันไท
อืม
อืม
บ้านต่อให้
วิ่งแปดทับหานี่
เฮียอยู่นอกพี่แม่อยู่หน้ารถเพีย
วิ่งวิ่งวิ่ง
กินแล้ว
อันวิ่งแปดทับหานี่ปูผาแดง
จ้ะ
โอ
แต่ว่าเลข้สามตัวเพิ่นมีหยัง อยู่ในโทรศัพท์มีอยู่
อืม
นี่แล้วท่านผู้ชมนี่ ตัวเลขบนแขนของคุณแม่นะครับ
ยังไง
เป็นเลข
ว่ายังไง
ห้าแปด
วิ่งแปดทับหาเนาะ อันในแขนของแม่ตัวใดก็
เลขห้านะชัดชัด
อันแต่มื้อนั้นมันมื้อนี้มันเห็นแต่เลขห้านึงนี่นี่
แต่ว่าผมเห็นคล้ายๆเป็นห้าห้าแปดคือเก่า
เนาะ
เออ
อยู่ได้แม่
หนูหนูก็ว่าคือพอเทือง
อันอันพี่คือแปด
แม่น
ไหม
บ่คือแปดคือ
ครับเห็นคือห้าแปดอยู่ครับ
อันอันแม่เห็นตัวใดในแขนแม่
แปดห้านะมื้อนั้นนะ
มื้อนั้นเห็นแปดห้าแต่มื้อนี้เห็น
แต่ว่ามื้อนี้เห็นแต่เลขห้าชัดนะ
เห็นคือจังห้าแปดนี่
แต่ว่าหาชัดเจนเนาะแม่เนาะ
แม่น
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอามันจะออกอยู่แขนคุณแม่นะครับ
เห็นเลขห้า
มื้อนั้นคุณแม่ว่า
สรุปแล้วเห็นเลขห้าก็เลขแปดเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
ห้าแปดแปดห้า
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเห็นเลขแปด
นี่ครับเลขแปดจะอยู่ช่วงว่างนี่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 ครับนี่
อันนี้ โอ้
เจ๊ต่าง
ตรงนี้
โอ้โอ้คืออยู่นั่นน่ะ
ก็เห็นเห็นเห็นคล้ายๆพอเทืองค่ะ
ครับ
แม่นอีเดียนน่ะเนี่ยแปดเพียมันก็อยู่ไกล
เนาะ ค่ะ
คืออยากเป็นแปดสามอยู่คือเก่าซะนะ
ค่ะ หนูเห็นแปดหาแม่แม่เห็นแปด
แปดห้านี่บ่ห้าตัวนี้บ่
แมน
โอ้
พอเทืองเห็นตัวใด
นั่นล่ะแม่นอยู่เลขห้าตัวนั้นล่ะ
แต่ว่าหาตัวนี้มันใหญ่คักเนาะ
ครับผมว่าชัดเจนผมเนี่ยไกลๆผมยังเห็นเด็กหาชัดเจนอยู่
แม่นครับแม่นแม่นชัดเจนแม่ แต่ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
ก็บ่นั่นน่ะเนาะบ่การัน
เป็นความเชื่อ
เมื่อกี้เห็นแม่บอ
ตีเนาะ
แม่นครับเป็นความเชื่อส่วน
กว่าอีหยังเกาะอีหยังเกาะ
เกตห้า
บุคคล
บ่แมนตุกก่อนก่อนเกตหา
อัน หกเก้าหนึ่ง
หกเก่าหนึ่งนี่คือเลข
มีหกเก้าหนึ่งนะครับ
ที่ร่างทรงเพิ่น
อันเพิ่นเห็นอยู่ไส
ล่างส่งนะ
หลังส่งมาจากไส
เพิ่นสิเว้าออกมาโลดเพิ่นบ่เห็นดิร่างทรงมาแต่ขอนแก่น
อืมแต่เพิ่นบอก
โอ้ขอนแก่น
เพิ่นสิมา
สามตัวหนูแม่
เออตากับยายมา
เพิ่นเคยบอกถือบ่
บ่บ่ได้ถามเพิ่นดิ
อันนี้เป็นเทื่อแรกบ่เฮือจังได
เพิ่นว่าเพิ่นฮุกมานี่เที่ยแรกเลย
อืม
อยากมาหลายอยากมาหลายว่าซั่น
ครับ
ร่างทรงมื้อนี้แม่นบ่แม่
มามื้อเดียวแม่น
ร่างทรงมื้อนี้
มามื้อเดียวพอหานาทีกะ เราก็นั่นขึ้นรถอยากสูบ
ปูเขาเลยบ่ครับ
อืม
อยากสูบยาอยากกินน้ำแดง
ปู่เขา
อืม
แม่น
อืมเพิ่นเขียนให้ตัวนี้บ่
เพิ่นสิเว้าเพิ่นบ่เขียน
อ๋อเพิ่นบอกเลย
บอกว่าหกเก้าหนึ่งแล้วก็
หกเก้าหนึ่ง
บัดนี้เพิ่นมากินน้ำแดงเบิดเครื่องขวดแล้วเพิ่นก็มากินน้ำแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ว่า เกตหาอยู่ใต้บ่อคือวางได้ก็ไม่ไหม
ครับเพิ่นไปอยู่
ก้นบ่
อ๋อ
ก้นบ่อบ่ครับเพิ่น
เจ็ดหาอยู่ก้น
อ๋อ
เพิ่นซอง
บ่
โอ้ย
เมื่อนี้ซองลงก็เห็น
อ๋อ ครับ
หาเกตอยู่ใบตอง
ค่ะ
ครับคุณแม่ก็ต้องเห็นคือกัน
ค่ะ
แม่น
ครับ
อ๋อหกเก้าหนึ่งนี่คือ
เพิ่นเว้าเอง
มีร่างทรงเพิ่นมามื้อนี้แม่นบ่ครับ
แม่น
ร่างทรงมาจากขอนแก่น
อยู่ก้นบ่อเนาะ กับเจ็ดหาครับ
แม่น
เจ็ดหานี่ก็ตรงกับเลขดังครับ เป็นของพระอาจารย์นิรนามครับผมเนาะ เจ็ดหาครับหกเก้าหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
เลข
ห้า ผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมเด้อครับเอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่ายังเหลืออีกหลายมืออยู่ครับกว่าจะถึงเนาะ
แม่นค่ะ
เอาไปเสี่ยงเมืองเนาะก็บ่ได้ว่า
ครับผมฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
อย่าจำนะครับ
การันตีเนาะ
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อย่าจำ
แนวทาง
บ่ว่า
โอ้ยเสียง
เนาะ
กันเนาะ
กระดังครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ที่ให้
เพิ่นกะ เพิ่นกะกำลัง
จ้า
บอกตัวเลขมาบ่ทันก็ยังบอกลูกอยู่
สร้าง เพิ่นกำลังสร้างอยู่ครับวัด
เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
บ่แพงดอกก็ไม่ได้
สว่าง
ครับ
สร้างนำกันเนาะ
ครับ
ได้เฮ็
แม่นค่ะ
อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังนี่แม่นี่
ดได้สร้างนำกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่นเพิ่นกำลังสิเฮ็ดอีหยังครับ
อันเพิ่นสิเฮ็ดหม้องแนวหลบของฝนตกเนี่ย
อ๋อ
เป็นธูปเป็นสาดเป็นหยัง
อ๋อครับผม
ว่าจะใส่
อ๋อ
ไม่ให้แขก
ตอนนี้ก็
เนาะ
ให้หยัง
เพิ่
ให้
งาม
นก็มีได้เสียงสร้างเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ
แขกให้หยังใส่ จ้ะ
มากะ
กำลังก่อสร้าง
กะเงินจากแฟนคลับแฟนอัน อันส่องเฮานี่แหละผู้ใดถือกะโอนเงินมาทำบุญแน่เนาะค่ะ
จ้า
แม่นแม่นจ้ะแม่น
เนาะแม่บางเทื่อก็เดินทางมาฮอดพี่เลยนะคะ
จ้ะ
ส่วนส่วนส่วนตัวคุณแม่เองงวดนี้แม่มักตัวใดบอกบอกเอฟ
มักตัวใดแม่
ซี นะครับจักหน่อยเนี่ย
ห่วย มักก็สิมักตัวน้ำเพิ่นนี่แหละตัวเพิ่นดังๆนี่แหละ
ตัวใดแม่เอาเด็ดเด็ดเลยแม่
อ๋อตัวใดครับ
มันหลายตัวเด้อแม่เรียน
ตัวใดแม่
ซื้อก็ได้ มีซื้อเปลี่ยนหาเก้าหาแล้วก็สี่เก้าสี่หกแล้วก็เจ็ดห้านี่แหละ
อืม
ก็บ่หลายชุดนะครับ
แปดห้าเก้าห้าสี่เก้าสี่หกแล้วก็เจ็ดห้าเนาะ
แม่น
ที่ส่วนตัวของคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ครับผมนี่เป็นความชื่นชอบของแม่
ก็เอาน้ำเพิ่นนี่แหละแต่รอพอพอจำน้ำมือวันที่
อ๋อ
สิบ สิบสองถึงสิบสามเดี๋ยวเพิ่นว่าสิบวงสรวง
แปดหาเก้า
ครับ
ประมาณ
หา
ผม
สิบสองเนี่ยครับ
แล้วก็สี่หกติ
ผมก็มีได้ยินข่าวแววบอกประมาณสิบสอง
แปดหาเก้าหากับสี่หกติแม่
จ้ะ
สิบสองบอปู
สี่หกสี่
ครับ
สิมา
สี่หก
เก้า
ครับ
สี่เก้า
โอ้แปดหาเก้า
เจ็ดห้า
อัน
หาสี่หกสี่เก้าเจ็ดหา
เก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันก็ตีเอานะ
แมน แมนครับแม่แมน
ค่ะ
ครับ
ยากับปูสิมา
ครับกับแมนครับท่านผู้ชม
ยาเพิ่นสิเอายากับปูมาหั่น
จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมท่านผู้ชมยังตัวคุณแม่เองเพิ่น
ส่วนใหญ่ตัวเลขตัวกลางวันที่สิบสอง พอจำเพิ่นบอก
พ่อจำบอกแล้วบ่
ก็ชื่นชอบ
ครับประมาณนี้ครับ
ตัวเลขที่ดังๆอยู่นี่ครับผมก็คือแปดห้าเก้าห้าที่คุณแม่เคยสัมผัสมาครับหลักเลขของพระอาจารย์นิรนามที่ดังๆครับก็จะเป็นสี่หกสี่เก้าแล้วก็เจ็ดห้าครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่า งวดนี้จัดหนักๆว่าสันพระอยากได้เงินแสน
ส
เลขที่เงินแส
เสือเอาเด้อเนาะ
าธุ
นของคุณแม่นั่นเป็นเลขห้าแปดนะ
แม่เนาะ <laughs>
เอ้ยอย่าว่าตัวกันเด้ออัน
ครับ ห้าแปด
ครับ
ผู้เว้าก็ซื้อคือกัน
แต่มีคนเดินทางมาจากขอนแก่น
แค่แบ่งปันเนาะแม่เนาะได้มากก็แบ่งปันไปพระอยากได้ก็เอาไปเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ท่านใดบ่อยากได้ก็ให้เบิ่งเพื่อความสุขสนานก็บ่ว่ากันครับผม
อันอันเลขสี่เก้าหั่นมือฝนตกกบเขาเฮียน
โอ
แอด้มินได้ตีให้ว่าสี่เก้า
โอ้กบของเงินแม่น่ะบ่
กบเขาในห้องน้ำแม่อันหาทุ่มครึ่ง
แม่นครับ แม่นี่ดีได้กบนี่เก่าครับเพราะผมเคยฝันอยู่
เก้าตีใส่เก้าอันวันแอดมินว่าเก้าสี่
ฝนตกมือก่อนหันบ่
งวดมือก่อนนั่นอีก
เมื่อก่อนหันน่ะ
แม่นเที่ยแรก
ฝนตกฝันว่ากบเขาห้วน
อืม
บ่แม่น
โอ้
ตัวจริง
ตัวจริง
กบอีหลี
ไล่จับเอาว่าสิมาเบิ่งเลขมันไล่จับบ่ได้มันลงปอง
โอ้
โอ้
เข้าเจ้าก็เลยตีให้
โอ้เพิ่นก็เลยมีคนตีให้เป็นสี่เก้า
แม่นแอดมินน่ะตี
ว่าตรง ตรงกันกับวัดอันนี้เนาะ
ได้แต่ตัวน่ะดิเนี่ยแต่ฝนตกงวดก่อนอีหลีอีหลอพุ่นน่ะ
วัด ของปู่นี่นะน้ำ ครับอ๋อครับผมส่วนตัวคุณแม่ก็ยังพอเที่ยงบอกไปนะครับท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะเป็นชื่นชอบเป็น
ค่ะ ตีใส่สี่เก้า
เครื่องห่อน
แปดหาเก้าหาหรือว่าสี่หกสี่เก้าว่าคุณแม่ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันครับแล้วก็เจ็ดหาเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแม่ก็ว่าถ่ารออีกครับรอถ่าฟังจาก
จ้ะ
น้ำปู
พอจำอีกครั้งหนึ่งครับจากปูเนาะเพราะว่าเพิ่นจะ
จ้ะ น้ำปูเฮาน่ะ
เพิ่นว่าจะเอาให้วันที่เท่าไหร่ให้แม่
เอาเพิ่นว่าสิบสองถึงสิบสามซั่นดิ
เพิ่นว่าสิบสองว่าหั่น
เพิ่งนึงหั่น
แม่นบ่
จ้า
ครับ
แอดผู้นั้นว่าสิบสองว่าซั่น
ตะกี้เพิ่นว่าสิบสามบัดนี้เพิ่นสิว่ามือ
ที่แรกว่าสิบสามสิบสี่
จ้า
บัดนี้มาสิบสอง
อ
มาสิบสื
บ่
มมาสิบสอง
องเพราะว่าเพิ่นเสียปูกับยามา
แนวเพิ่นสิเอาปู่กับย่ามามื้อ
ย
อ๋อ
อื่น
า
ครับเพิ่นจะมามื้ออื่นนี้เนาะ
บัดนี้เพิ่นสิบวงสรวง
สีสุโธกับยา
ครับ
คือมื้อบวงสรวงเพิ่นน่ะ
ปทุม
ค่ะ
อ๋อ
สิบอีหยังก็แม่ไก่อัน
กับย่าปทุมมา
ปู่ศรีปทุมโอ้ปู่ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับผมแมนครับผม
ศรีสุโธ แม่น เพิ่นสิไปเอามามื้ออื่นว่าซั่นเพิ่นสิเอามาให้มื้ออื่นว่าซั่น
แมนครับพอจำก็ได้บอกกลุ่มของพอเที่ยงอยู่ครับได้เฮ็ดคลิปลงไปอยู่เนาะแต่ว่าตัวเลขนั้นเฮาก็บ่มั่นใจคือพอเที่ยงนี่ยินมาอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆว่าบ่แน่ครับอาจจะเป็นวันที่สิบสองหรือก็อาจจะเป็นวันที่สิบสี่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นก็ว่าอยู่
แล้วแต่ปู่เพิ่นจะบอกครับผมก็บอกให้ปล่อยสิบสองพอจำเพิ่นก็ปล่อยสิบสองครับแต่ว่าปู่บอกสิบสี่ก็ปล่อยสิบสี่ครับ
แม่นแม่น
เพราะว่าพอจำก็ต้องเชื่อกันเชื่อปู่ครับเพราะว่าเพิ่นเป็นร่างปู่เนาะ
ตัง
ครับผมครับผมท่านได้ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
บ่แม่นบ่มักที่สุดมักทอกันเอาทอกันเลย
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อครับงวดนี้ให้ได้เงินเป็นหลายหลายหลายแสนเด้อครับ
แปดห้าเก้าห้า สี่หกสี่เก้า
สาธุสาธุเนาะไปละครับ
เจ็ดห้า จ้ะ
มักทอกัน
มักทอกันเอาทอกันขั้นซื้อตัวลายนี่มันสิมาออกตัวหน่อย